ขวัญพูดถึงแบบหลักมาตรฐานการทำงานของวิชาชีพเราที่เราเป็นนักแสดง อย่างน้อยตอนนี้ทุกคนเข้าใจที่อุษามณีพูดว่าขวัญรักโรงเรียนคืออะไร โอเค ไม่ดราม่าอย่ามาบิวดราม่าไม่ดราม่า
ถ้าวันหนึ่งมันต้องมีโอกาสต้องร่วมงานกันหรือว่าเจอหน้ากันเราจะสะดวกใจ
คนในวงการนะคะถึงจะเข้าใจว่าว่าเหตุผลมันคืออะไรเนาะขวัญมีหน้าที่เป็นนักแสดง เราก็ต้องแสดงตามตามเอ่อเจ้านายเราตามตามบอสเราก็คือจากช่อง ช่องมีการอนุมัติมีมติให้เราทำอะไร เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำหรือแม้แต่จะให้ขวัญแบบไปกระโดดน้ำคลอง ที่มันแบบกลิ่นไม่ค่อยดี The show must go on มันคือหน้าที่ของนักแสดงอะค่ะขวัญไม่ขวัญไม่พูดถึง point ประเด็นอันนั้นละกันเนาะเพราะว่ามันแบบ <laughs> เออขวัญพูดถึงแบบหลักมาตรฐานการทำงานของวิชาชีพเราที่เราเป็นนักแสดง ขวัญทำได้ก็คือขวัญพูดในในในแง่มุมของขวัญ แต่ที่ผ่านมาคือเรารักเกียรติและศักดิ์ศรีตัวเราอะเราจะไม่ไปพูดอะไรที่ส่อเสียดหรือให้ร้ายใครเลย ที่ผ่านมาอย่างน้อยคือในสถานการณ์ปัจจุบันขวัญว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่ทำให้คนเข้าใจคำพูดขวัญที่ขวัญพูดว่าขวัญรักโรงเรียนคืออะไร ไม่ดราม่าอย่ามาบิวดราม่าไม่ดราม่าเออขวัญว่าไม่จำเป็นนะคะ
ไม่จำเป็นต้องร่วมงาน
ใช่ แต่ว่าคุณแม่ขวัญน่ารักนะ
อ่ะยังไงยังไง อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะโยนไปแล้วนะ
อ่ะ
ก็พูดไม่ได้อีกอ่ะ
อ่ะ